สวัสดีค่ะ Fang เพชรยนต์นะคะ วันนี้ Fang มี Toyota Altis 1.8e ปี 2011 นะคะ สีดำเพิ่งเข้ามาใหม่ 1 คันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ของเราต้องขายอยู่ที่ 289,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถสวยรถเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อมาแน่นอนค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็จะได้ไปพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ สวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับไฟหน้า multi-reflector นะคะ แล้วก็ได้ไปพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยค่ะ แล้วก็ยังจะได้เป็นสเกิร์ตนะคะ รอบคันสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ได้เป็นล้อแม็กขอบ 15 นะคะ ยางปี 21 ค่ะ ดอกยางนะคะยังอยู่อยู่เลยค่ะ ดอกยางยังอยู่อยู่เลยนะ ได้ไปก็คือพร้อมใช้งานเลยนะคะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนยางใหม่เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ได้ไปพร้อมกับกระจกนะคะ มองข้าง ปรับพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ได้เป็นไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ ก็จะได้เป็นโทนสีเบจนะคะ แบบนี้เลย ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะใหม่ๆเลยค่ะ เบาะใหม่ๆสวยๆเลยนะคะ หัวน็อตต่างๆนะคะ หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ ไม่มีรอยถูกไขเลยค่ะ เพจรถปีรถนะคะ ติดอยู่ชัดเจนค่ะ แล้วก็ยังมีเป็นคูลบ็อกนะคะ เก็บความเย็นให้ มีเป็นคู่มือรถนะคะ แล้วก็สำเนารถค่ะ มีสำเนารถให้นะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ตกแต่งด้วยโทนลายไม้นะคะ สีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ได้เป็นเครื่องเล่นวิทยุนะคะ CD FM นะคะ แล้วก็ได้เป็น Air Auto ด้วยค่ะ คันนี้ภายในใหม่มากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มีงบน้อยนะคะ อยากผ่อนสบายๆนะคะ ก็เลือกเป็น Toyota Altis 1.8e ปี 11 ก็ได้นะคะ คันนี้ก็คือสวยๆเลยค่ะ ภายในใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ ภายในสวยๆแบบนี้เลย มีช่องเก็บของนะคะ ห้องใส่เอกสาร หัวน็อตนะคะ ตามซอกประตูนะคะ น็อตไม่มีขยับเลยค่ะ เหลี่ยมสันรถนะคะ คมชัดเจนสวยๆแบบนี้เลย เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ โลโก้ตัวอักษรต่างๆนะคะ ก็ติดอยู่ชัดเจนเลย ได้ทำการติดตั้งสปอยเลอร์หลังนะคะ แล้วก็ได้เป็นชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ราคา 289,000 บาทเท่านั้นนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi 4 สูบนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆเลยค่ะ ไม่มีไหลมีเยิ้มแน่นอนนะคะ คันหน้านะคะ สวยๆแบบนี้เลย น็อตไม่มีขยับเลยนะคะ น็อตไม่มีขยับเลย คานหน้านะคะ ไม่มีคดมีงอเลยค่ะ หัวน็อตต่างๆนะคะ หัวน็อตที่ฝากระโปรงหน้านะคะ ไม่มีรอยถูกไขเลยค่ะ แผ่นปิดใต้เครื่องนะคะ สติกเกอร์ต่างๆนะคะ ก็ยังคงติดอยู่ชัดเจนนะคะ ยังติดอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามมาได้เลยค่ะ